แปลกๆนะพี่เนี่ย หาอะไรอยู่ป่ะ
อ๋อ พี่หา คนคนนี้อยู่อะ
อ๋อ ข้างหลังพี่นี่ไง
6 เมษามาหอศิลป์
หลวงตาไม่รู้หรอกว่าเอ็งออกมา
6 เมษามาหอศิลป์ 6 เมษามาหอศิลป์ 6 เมษามาหอศิลป์
หายไปไหนมา
6 เมษา
ของกู 6 เมษามาหอศิลป์
뭐야? 하지 말라고.
คัททำไมไม่เล่นวะ
ขอโทษครับ เดี๋ยวขอใหม่อีกทีนึงครับ
เออ เอาอีกรอบ 3 2
โทษครับพี่
โอ้อะไรวะ เอาใหม่ 3 2 action
6 เมษายน ณ หอศิลปวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร มีการเปิดฉายภาพยนตร์นิพนธ์ของพวกเรา ชาวสวนสุนันทา มีให้เลือกรับชมกว่า 30 เรื่อง เริ่มฉายตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ที่สามารถรับชมฟรี